Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul to let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall.
สวัสดีครับวันนี้ผู้จัดการพิเชษสมบัติก็จะพามาดูนะครับรถที่เรียกว่าล้อ หมุนและได้เงินเข้าบ้านนะครับก็มาพบกับคันนี้ นะครับ ALTIS ออกรถเพียง 49,900 นะครับผ่อนเพียง วันละ 600 บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าออกจบ 49,900 พร้อมวิ่งอุปกรณ์ครบใช้งานผ่อนวันละ 600 บาทเท่านั้นนะครับผู้จัดการพิเชษจัดให้แต่คันนี้ ทำไมผมเอามารีวิวอีกทีก็คือรถรุ่นคันนี้ ALTIS 1,600G นะครับราคาตั้งปัจจุบัน 894,000 นะครับปกติสี ของนครธนเทพารักษ์นะครับจะมี2โทนก็คือโทนเข้มกับโทนกลางนะครับ เขียวกลางเขียวเหลืองกลางเขียวเข้มเหลืองเข้ม ปกติลูกค้าส่วนใหญ่จะเลือกเขียวกลางนะครับแต่คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นเขียวเข้มเหลืองเข้มพร้อมกับ เราทำสีเป็นแบบเมทัลลิกให้ลูกค้าครับสีตรงนี้มันก็จะเหมือนปีกแมงทับครับเวลาโดนประกายโดนแดดเนี่ย รถก็จะมีความเงางามความสวยนะครับสะดุดตามากกว่า คันอื่นแน่นอนนะครับคันนี้ก็เป็น 1,600G นะครับโทนสีก็จะเป็นเหลืองเข้ม เขียวเข้มแต่ว่าถ้าดูในภาพมันอาจจะ มองไม่เห็นชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้ามาดูรถผมจะมีเพจสีให้ลูกค้าดูครับว่าโทนสีแต่ละโทนเนี่ยต่างกันยังไงนะครับอันนี้คือ 1,600G ในโทนเข้มนะครับหรือว่าถ้า ของผมจะเรียกว่าสีเบอร์1นะครับตรงนี้สีเบอร์1ก็คือจะมีความเข้มแล้วก็อุปกรณ์อะไรที่เราจัดให้แท็กซี่บ้างนะครับอย่างแรกก็คือ มิเตอร์นะครับมิเตอร์จะเป็นแบบ LED นะครับมิเตอร์ด้านบนเป็นแบบ LED นะครับแท็กซี่ ถ้ารถว่างนะครับไม่มีผู้โดยสารตัวแท็กซี่จะเป็น สีเขียวแต่ว่าถ้ามีผู้โดยสารนะครับคำว่าแท็กซี่จะเป็นสีแดงข้อดีของโป๊ะรุ่นใหม่ตัวนี้ก็คือเวลากลางคืนผู้โดยสารก็สามารถมองเห็นชัดเจนแล้วก็ เหมือนว่าทำให้ลูกค้าโบกรถได้ง่ายขึ้นนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่าถ้ามีผู้โดยสารนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับผมถ่ายดูนะสีแดงแบบนี้ครับผมถ้าผู้โดยสารลงก็จะเป็นสีเขียวเหมือนเดิมครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้สีเขียวนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ แท็กซี่ที่เราติดตั้งให้แล้วก็ มิเตอร์ก็เป็น แบบ นะครับ ผ่านมาตรฐานกรมการขนส่งนะครับตรงนี้จดทะเบียนได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ สิ่งที่เราทำให้แท็กซี่อย่างหนึ่งก็คือนะครับพื้นนะครับผมก็จะปูให้นะครับปูให้เป็นเกรดอย่างดีเลยนะครับผม อย่างหนาเลยครับตรงนี้ก็คือ สะดวกเวลาทำความสะอาดนะครับผมทำความสะอาด ในการดูแลเพราะว่าแท็กซี่ผู้โดยสารขึ้นเยอะครับมีโอกาส มีเศษดินเศษอะไรมันก็จะดูแลง่ายนะครับตรงนี้อันก็ทำให้ลูกค้านะครับผมใช้งานได้ที่สำคัญนะครับฟิล์มติดให้นะครับผ่านมาตรฐานขนส่งก็คือ 40% ทั้งคันนะครับแล้วก็ เป็นฟิล์มที่ รับประกันให้ 7 ปีนะครับผมเรียกว่าใช้งานยาวๆนะครับ มีปัญหาเรื่องฟิล์มภายใน 7 ปีก็มาเคลมที่โชว์รูมได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวประกันภัยชั้นหนึ่งที่ให้นะครับผมถ้าเราจัดไฟแนนซ์โตโยต้าลิสซิ่งอย่างเงี้ยก็ จะเป็นประกัน ที่สามารถซ่อมศูนย์โตโยต้าได้นะครับซึ่งไม่มีใครให้ได้แน่นอนนะครับตอนนี้ก็คือประกันภัยของเราก็เวลารถมีเคลมมีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาซ่อมที่ศูนย์โตโยต้าของ เราได้เลยนะครับเรียกว่าเราบริการแบบ one stop service นะครับส่วนอุปกรณ์แก๊สนะครับเรา ใช้ซัพพลายเออร์ที่มีมาตรฐานในการติดตั้งนะครับผมก็ นะครับก็ warranty นะครับจัดเต็มตรงนี้ รับประกันให้นะครับ3 ปี 150,000 โลนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองฟรีทุกๆ 30,000 กิโลนะครับเรียกว่า บริษัทที่ติดตั้งเราก็ได้มาตรฐานนะครับตรงนี้การรับประกันปกติจะรับประกัน1 ปี 100,000 กิโลเมตรแต่อันนี้ด้วยคุณภาพของอุปกรณ์แล้วก็คุณภาพการติดตั้งกล้ารับประกัน ให้ถึง3 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับเรียกว่าลูกค้าเนี่ยภายใน3 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรเนี่ยเราดูแลให้นะครับ warranty ให้นะครับไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนนะครับตรงนี้ มี สมุดคู่มือการรับประกันที่มีมาตรฐานนะครับแล้วก็ มีศูนย์ service ดูแลไม่ว่าจะเป็นทางโซนเหนือโซนใต้นะครับมีศูนย์บริการดูแลให้ตรงนี้ อันนี้ก็คือรถแท็กซี่ที่เราขายไปนะครับ เรื่องประสบการณ์ในการขายแท็กซี่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าโตโยต้านครธนนะครับขายแท็กซี่พร้อมวิ่งก็ มากว่า 20 ปีนะครับเรียกว่า เราขายจนลูกค้าหมดอายุแล้วก็มาซื้อคันใหม่คันนี้ก็ลูกค้าหมดอายุก่อนหน้านี้นะครับก็มาเปลี่ยนเป็นคันใหม่นะครับเราดูแลตั้งแต่รถป้ายแดงจนกระทั่งรถหมดอายุนะครับลูกค้ามีรถนะครับที่จะหมดอายุนะว่าอยากจะเปลี่ยนคันใหม่ก็ เอามาตีแลกได้นะครับรับ turn นะครับแท็กซี่เราก็รับ turn นะครับอันนี้ก็คือถัง LPG 58 ลิตรนะครับใช้ ถังที่มาตรฐานในการติดตั้งนะครับ ผ่านมีวิศวกรรองรับถูกต้องนะครับตรงนี้ก็คือจดทะเบียนได้ไม่มีปัญหานะครับเรื่องจดทะเบียนเราก็มี เจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องการจดทะเบียนให้นะครับที่ขนส่งเรียกว่าเราบริการลูกค้าแบบ one stop service นะครับเรื่องแท็กซี่ แถม ก็คือสามารถซ่อมศูนย์ปกติแท็กซี่ประกันแท็กซี่ต้องซ่อมอู่ครับแต่ว่าโตโยต้านครธนเทพารักษ์ให้ลูกค้าก็คือเป็นประกันซ่อม ศูนย์โตโยต้านะครับเรียกว่ามาตรฐานดีกว่าแท็กซี่ทั่วไปแน่นอนพร้อมการดูแลจากศูนย์บริการโตโยต้านครธนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทีมช่างเรามีประสบการณ์ในการดูแลนะครับอันนี้ลูกค้าต้องการใช้แท็กซี่ นะครับใช้แท็กซี่ไปหาเงินนะครับเน้นย้ำอีกทีโปรโมชั่นเริ่มต้นนะครับ 49,900 ครับผ่อนวันละ70โทษทีครับผ่อนวันละ600 บาทนะครับตกเฉลี่ยเดือนละ 18,000 ครับเรียกว่าโปรโมชั่นแบบนี้ทักทายมาผู้จัดการพิเชษดูแลให้นะครับอยากได้แบบนี้ทักทายมาในช่องทางที่ขึ้นให้ หน้าจอครับดูแลให้ตั้งแต่ รถป้ายแดงจนกระทั่งหมดอายุเอามาเปลี่ยนคันใหม่ผู้จัดการพิเชษก็ดูแลให้สวัสดีครับ
Come on over if you wanna have a good time. No more playing round, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul to let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine.